ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เมื่อก่อนเบรก ดรยุ้ยได้เล่าให้เราฟังกันถึงบทบาทของประโยชน์ทางการแพทย์ของจุลชีพตัวดีที่มีต่อร่างกายเรา พี่ยังมีคำถามอีกค่ะ ดรยุ้ย อย่าง เด็กที่คลอดโดยผ่าออกนะคะ กับเด็กตัวเล็กๆเนี่ยที่คุณแม่เขาคลอดโดยธรรมชาตินะคะ ปริมาณจุลชีพเนี่ย จะเท่ากันจะเหมือนกันและมีประสิทธิภาพเท่ากันไหมคะ
เป็นคำถามที่แบบน่าสนใจมากเลยพี่เปิ้ล ยุ้ยเคยไปฟังเลคเชอร์ของอาจารย์ดรกอบกุลสุขสวนศรีค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นอาจารย์พิเศษของแม่ฟ้าหลวงเหมือนกัน ยุ้ยไปนั่งฟังท่าน ท่านบอกว่าในเด็กที่คลอดตามธรรมชาติค่ะ ชนิดของจุลชีพในลำไส้จะคล้ายคลึงกับที่อาศัยอยู่ในช่องคลอดของแม่ค่ะ ส่วนเด็กที่คลอดโดยการผ่าออก
อืม
ชนิดของจุลชีพในลำไส้จะไปคล้ายคลึงกับจุลชีพที่อยู่บนผิวหนังของแม่ค่ะและตามชนิดที่ถูกสัมผัสจากคนในโรงพยาบาล ฟังแล้วก็แปลกๆเนาะ อาจารย์บอกว่าพอมาดูภูมิต้านทานนะคะ เด็กที่คลอดตามธรรมชาติผ่านช่องคลอดเนี่ย จะมีภูมิต้านทานมากกว่าเด็กที่ถูกผ่าออก
อ๋อ นี่คุณแม่ที่กำลังมีครรภ์อยู่ก็ ก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมตรงนี้นะคะ มันก็จะดี
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือก
มันก็เป็นทางเลือกที่จะดีกับ
ฮะ
กับลูกของเราเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ชนิดและจำนวนของจุลชีพในลำไส้ของเราเนี่ยค่ะ จะสัมพันธ์กับภูมิต้านทานโดยเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดรคะ
ใช่ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิต้านทานในร่างกายเราเนี่ยสร้างขึ้นในทางเดินอาหาร แล้วก็สร้างขณะนอนหลับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่นอนไม่หลับ เราก็จะเป็นภูมิตก เป็นหวัดง่าย แล้วก็ติดเชื้อต่างๆได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้การกินจุลชีพตัวดีเข้าไปนะคะ หรือที่เรียกว่าตัวนี้ค่ะ จุลชีพเราพูดกันแต่จุลชีพ จุลชีพเพื่อนรักเนี่ย แต่จริงๆชื่อเขาอีกก็คือโปรไบโอติก
โปรไบโอติก
บางทีควรจะสับกันนะคะว่าพรีไบโอติกคืออะไร
pre คือก่อน pre คือก่อนก็คืออาหาร
พรีคือก่อน
อาหารเลี้ยงเชื้อ โปรคือหลังค่ะ
อาหารเลี้ยงเชื้อค่ะ ก็พรีไบโอติกคืออาหาร
ใช่
อันนี้คือตัวโปรไบโอติกนะคะ ที่เขามีชีวิตอยู่นะคะ เขามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกายเราอย่างมากนะคะ คุณผู้ชมคะ มาฟังดรสรุปอีกทีดีกว่าค่ะว่าประโยชน์ของจุลชีพตัวดีที่มีจำนวนมากในลำไส้มากเป็นพิเศษเลยในลำไส้ของเราเนี่ย ช่วยสรุปให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งเถอะค่ะ
ก็หลักๆอะค่ะ จุลชีพตัวดีก็จะช่วยสังเคราะห์วิตามิน ทำให้สภาวะในลำไส้ดีขึ้น ป้องกันการติดเชื้อ กระตุ้นภูมิต้านทาน ที่น่าสนใจก็คือจุลชีพเป็นตัวควบคุมการเผาผลาญของร่างกายเราด้วยค่ะ ชนิดและจำนวนของจุลชีพจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะอ้วนหรือเราจะผอม
อย่างนั้นเราเอาจุลชีพตัวดีมาช่วยลดน้ำหนัก ในคนอ้วนน่าจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วยังมีสุขภาพร่างกายทั่วไปดีขึ้นอีกด้วย มันสามารถลดน้ำหนักได้ นะคะ
ก็มีคนใช้วิธีนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะค่ะ
เขาก็ไปแบบเหมือนกับไปเจาะภูมิแพ้อาหารแฝงก่อน ลดอาหารที่แพ้แฝงแล้วก็เติมจุลชีพแล้วน้ำหนักเขาก็ลงอย่างนี้
อืม
คราวนี้เนี่ยการสร้างสมดุลของจุลชีพในลำไส้ค่ะเป็นกุญแจสำคัญต่อชีวิตที่มีสุขภาพดี
ค่ะ
คนที่มีจุลชีพตัวดีในลำไส้น้อยค่ะ ก็จะมีตัวร้ายในร่างกายอยู่เยอะ ก็จะรู้ว่าผายลมอะเหม็น
ค่ะ
ตอนที่ไปโมรินากะเขาเลคเชอร์ยุพานักศึกษาไปทุกปีเลยเมื่อก่อนโมรินากะบอกว่าเขาก็ถามว่านักศึกษาถามว่ากินกินจนเมื่อไหร่จนถึงเท่าไหร่จะรู้ว่าเราดีแล้ว ก็บอกว่าจนผายลมไม่มีกลิ่น อย่างนี้ เพราะว่าอันนั้นเป็นจุลชีพตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
คนที่มีจุลชีพตัวร้ายในร่างกายเยอะก็จะเป็นภูมิแพ้ในร่างกายได้ง่ายค่ะ ผิวหยาบอ้วนลำไส้อักเสบ ท้องผูกท้องเสีย เสี่ยงต่อเบาหวานแล้วก็มะเร็งลำไส้
ค่ะ แต่ทีนี้อยากจะถามเพิ่มเติมอีกว่าแล้วจุลชีพในร่างกายของเราเนี่ยคนเดียวเนี่ยมีกี่ชนิดคะ
ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สปีชีส์ค่ะ
ฮะ
ใช่ แต่ว่ามันมีแค่ สามสิบถึงสี่สิบ สปีชีส์ที่ประกอบเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของประชากรจุลชีพ แต่ที่นำมาวิจัยแล้วก็ใช้ในทางการแพทย์ในเชิงพาณิชย์ คือเพาะขายนี่แหละ มีไม่กี่สายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์หลักก็จะมีไบฟิโดแบคทีเรียม แล้วก็แลคโตบาซิไล
ตัว Lactobacilli
อ่าใช่
ค่ะ แต่พี่ได้ยินที่เขาโฆษณา Lactobacillus
แลคโตบาซิลัส อ่า มันเป็น มันเป็นพหูพจน์กับเอกพจน์
อ๋อ อย่างนั้นค่ะ
ค่ะอ่าพหูพจน์ก็เป็นลัสเนี่ย
เราจะได้ยินในนมเปรี้ยวนะคะ
อ่าใช่
คุ้นๆเลย มี Lactobacillus อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราเลือกมานี่ก็มีดีอย่างมากเลย
อืม
คือ Bifidobacterium longum นะคะ ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าดีและเป็นที่นิยมกันอย่างมากเลยด้วยค่ะ
ใช่ สายพันธุ์ที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากกว่า และมีงานวิจัยทางการแพทย์มากกว่าเป็นไบฟิโดแบคทีเรียล
ไบฟิโด
ที่เจอในแบบหลังจากที่เราดื่มนมแม่แล้วเราได้มาอย่างเงี้ยค่ะ แต่แค่ใส่จุลชีพลงในลำไส้ยังไม่พอค่ะ เราต้องเติมอาหารเลี้ยงเชื้อให้จุลชีพด้วย จริงๆแล้วเนี่ยในแคปซูลของโบบิสเราก็ใส่อาหารเลี้ยงเชื้อเข้าไปด้วยตัวหนึ่ง ก็คือเราใส่อินูลิน เราใส่อินูลินเข้าไปในนี้ เรียกว่าในแคปซูลเนี่ยเราเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อด้วยละ แต่ถ้าเราอยากให้ในลำไส้ของเราเป็นฟาร์มเพาะจุลชีพพี่เปิ้ล
ค่ะ
ชนแก้ว
ชนแก้ว นี่คือ
ถ้าเราอยากให้ในลำไส้เป็นฟาร์มเพาะจุลชีพแบบพอเติมไปแล้วจุลชีพกินอิ่มเบิกบานและมีความสุข เติมอาหารเลี้ยงเชื้อค่ะ ที ดี เอ Fiber Plus เครื่องดื่มชงรสมะนาวปราศจากน้ำตาล ที่มีอาหารเลี้ยงเชื้อจุลชีพตัวดีที่มีงานวิจัยทางการแพทย์มากที่สุด สาม อันดับต้น คือ Resistant Maltodextrin Inulin แล้วก็ Fructooligosaccharide ค่ะ ปริมาณที่ใส่ตามชนิดการงานวิจัยของอาหารเลี้ยงเชื้อแต่ละชนิดเลย
ค่ะ จุดเด่นของอาหารเลี้ยงเชื้อหรือโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ แต่ละชนิดตามงานวิจัยใน เอ่อ ที ดี เอ Fiber Plus ตัวนี้ค่ะ อยากให้คุณยุ้ยช่วยสรุปให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมอีกสักนิดเถอะค่ะ
ค่ะลักษณะร่วมคือหนึ่งเป็นเส้นใยละลายน้ำได้สองมันเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อ แต่จุดเด่นในการวิจัยต่างกันค่ะ resistant maltodextrin จุดเด่นก็คือมีการวิจัยในคนไข้อ้วนลงพุงค่ะพบว่าลดไขมันหน้าท้องได้ รวมทั้งปรับสมดุลน้ำตาลและไขมันในเลือด เพิ่มปริมาณอุจจาระช่วยระบาย อินูลิน ซึ่งใส่ในโบวิสแล้วก็ใส่ในใน ที ดี เอ Fiber Plus ด้วยเนี่ย
ค่ะ
จุดเด่นก็คือไปยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลชีพที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วง ทำให้สุขภาพและการทำงานของลำไส้ดีขึ้น ตัวนี้เนี่ยอินูลินเนี่ยมันดีตรงนี้ทำให้ยุจ่ายโบวิสในคนไข้ท้องเสียทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมแมกนีเซียมได้ดีขึ้นทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น ปรับสมดุลไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล ลดอักเสบ ป้องกันมะเร็งลำไส้ ช่วยอาการลำไส้แปรปรวน นี่คืออินูลิน ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่ใส่ใน ที ดี เอ Fiber Plus ช่วยในเรื่องลดไขมันในเลือดในสัตว์ทดลอง แล้วก็ฆ่าแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ ที่มีชื่อว่า Clostridium perfringens ค่ะ ถ้าอาหารเป็นพิษก็กินตัวนี้ได้
อ๋อค่ะ ก็เป็นอันนี้เป็น พรีไบโอติก
พรีไบโอติก
พรีไบโอติกนะคะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อค่ะจุลชีพเพื่อนรักค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้เรายังแจกสเปรย์ลำไยค่ะ ผสม Propolis ผสม Peppermint รางวัลนวัตกรรมเหรียญทองผลิตภัณฑ์โลก ไอ ที อี London สองพันยี่สิบเอ็ด มาแจกทุกออเดอร์เลยค่ะ ก็มาเจอกับเราได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
สวัสดีค่ะ